สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาตัดใบเตยนะคะ หน้าบ้านค่ะ มันกำลังงามนะคะ จะตัดไปใช้ประโยชน์นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าใบเตยเนี่ยสามารถที่จะดับกลิ่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ ตามตู้ตามซอกอะไรหรือว่าจะเป็นห้องนะคะ สามารถที่จะเอาไปวางได้นะคะ เขาจะดับกลิ่นได้ดีนะคะ ให้กลิ่นที่เป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคนอาจจะรู้จักกลิ่นของใบเตยนะคะ คือหอมแบบธรรมชาตินะคะ นี่ทีนี้ก็นี่ค่ะ วันนี้จะตัดไปเยอะเลยค่ะ อยากจะให้เขาแตกหน่อนะคะ ฝนตกทุกวันค่ะทุกคน ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ตื่นมาทำงานบ้านเสร็จก็ทำสวนค่ะไปตรงนู้นเราลูกปะนะคะ ใช้แรงงานลูกนะคะ ให้ลูกถ่ายให้นะคะทีนี้ก็อยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันนะคะ ว่าใบเตยนะคะ สามารถที่จะดับกลิ่นได้นะคะ คืออันนี้คือแม่ผัวบอกมานะคะทีนี้ก็เอ๊ะเอาลองเอามาใส่ดูนะคะ ได้กลิ่นที่หอมนะคะ มากๆ ซึ่งเราไม่ต้องได้ไปซื้อแบบน้ำหอมตามที่เขาขายกันที่เป็นก้อนนะคะ คืออันนี้คือดับกลิ่นได้ดีด้วยนะคะ ให้กลิ่นที่หอมสดชื่นแบบธรรมชาตินะคะทุกคนตัดไปหลายรอบแล้วค่ะนะคะ ก็ฝนตกก็ขึ้นงามนะคะทุกคน บางทีคุณแม่เขาก็มาขอไปทำของหวานนะคะ เอาไปทำชาทำอะไร คือใบเตยให้สรรพคุณนะคะ หลายๆอย่างนะทุกคน อาจจะรู้กันบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็มาเช็ดนะคะ เช็ดออกนิดนึง ไม่ต้องล้างนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันจะออกนะคะ มันจะไม่หอมนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับสุดเลยนะคะ คุณแม่บอกมาว่าตัดมาแล้วนะคะ ถ้าเราจะเอาไปใช้สำหรับดับกลิ่นนะคะ เราก็ไม่ต้องล้างค่ะ แค่เช็ดเช็ดเอานะคะ ถ้าใบมันสะอาดก็ไม่ต้องเช็ดก็ได้นะคะ ก็คือพับเป็นรูปเป็นร่างอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่แบบนี้นะคะทุกทีมัดแบบนี้ค่ะ เอาใบหนึ่งสองใบนะคะ ซ้อนแล้วก็หักแบบนี้นะคะทุกคน หักแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาวางตามที่ไหนก็ได้ที่เราอยากจะต้องการที่จะดับกลิ่นนะคะ กลิ่นตู้เย็นหรือว่ารถนะคะที่เหม็นอับนะทุกคน ลองเอาไปวางดู รถนี้ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะคะ นี่พับแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย